ยาราบชินดาคิริยาราบชันดาคิริยาราบชันดาคิริยาราบชันดาคิริยาราบยาราคาลยารา ยารายาราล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 าชินดาคาลยาราบชันดาคิริยาราบ มนุษย์ทุกคน มีเสรีภาพ ที่จะเลือก ที่จะตัดสินใจ และทุกครั้งที่เราเลือก และตัดสินใจ ในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เราสัมผัสถึงชัยชนะ ความชื่นชมยินดี เมื่อเราไม่ได้เลือกและตัดสินใจตามสถานการณ์ ตามความคิด ตามคำแนะนำของมนุษย์ แต่เราได้ตัดสินใจ และไตร่ตรอง ว่าสิ่งใด ที่ดีที่สุด เราจะพบกับ ความรู้สึกที่เต็มไปด้วยชัยชนะ และความชื่นชมยินดี เป็นความชื่นชมยินดีแห่งชัยชนะ และเรารู้ว่าสิ่งนั้น ไม่ได้มาจากการที่เราถูกบีบบังคับ แต่มาจากการที่เรายินดีเต็มใจ ในการตัดสินใจเลือก เมื่อเรารู้ สัจธรรมความจริง เรารู้ น้ำพระทัย ของพระเจ้า เราก็เลือกที่จะตัดสินใจ ตามน้ำพระทัยของพระองค์ เพราะเราต้องการให้พระองค์อยู่ ข้างเรา อยู่ฝ่ายเรา หากเราตั้งตัวเป็นศัตรูต่อพระเจ้า ใครล่ะที่จะช่วยกู้เรา ใครล่ะ ที่จะอวยพรแก่ชีวิตของเรา ใครที่จะอุ้มชูเราในวันที่เรากำลังจะล้มลง ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ ข้าพระองค์สัมผัสถึงสันติสุขและชัยชนะ ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสำแดงกับข้าพระองค์ว่าการตัดสินใจ เป็นสิทธิของเรา เรามีสิทธิที่จะเลือกในการตัดสินใจ แต่ถ้าเราตัดสินใจ ผิดพลาด เราก็ได้ชักนำตัวเองเข้าไปสู่ปัญหายุ่งยาก ชีวิตของเราก็ยังเต็มไปด้วยความสับสนและความวุ่นวายใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดสินใจ ในสิ่งที่เรามั่นใจแล้วว่า นี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้า ไม่ใช่ความคิดความรู้สึกความเห็นของมนุษย์ ข้าพระองค์สัมผัสว่า เราได้ก้าว ข้ามผ่าน การที่เราเคยเป็นคนของโลกนี้ และก้าวเข้าไปสู่การเป็นประชากรของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ ข้าพระองค์สัมผัสถึงเสรีภาพ ข้าพระองค์ชื่นชมยินดี และข้าพระองค์เชื่อว่า พระองค์จะอยู่ข้างเรา พระองค์จะอยู่ข้างคนที่เลือกและตัดสินใจเชื่อฟังพระเจ้าทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะเรามีความ เชื่อว่าน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นคือสิ่งที่ดีที่สุด ที่มนุษย์คนหนึ่ง ควรดั้นด้นที่จะค้นหาให้พบ เหมือนขุมทรัพย์ ว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่าและมีคุณค่าต่อชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนนั้นได้ตลอดกาล ขอเพียงให้เขาค้นพบว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเขานั้นคืออะไร แต่คนที่ไม่แสวงหา ที่อยากจะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเขาเขาเป็นเหมือนคนโง่เขลา ที่ไม่สนใจว่ามีทรัพย์สมบัติ ซ่อนอยู่ อยู่ตรงไหน และพยายามที่จะค้นหาให้พบ เขาก็ต้องดำเนินชีวิตที่ยากลำบากต่อไปตลอดชีวิตของเขา เพราะความจริง มันไม่ได้อยู่ไกลจากเขาเลย เขาอาจจะนั่งทับมันอยู่ มันอยู่ใต้ พรม ในบ้านของเขา มันอยู่ใต้โต๊ะกินข้าวของเขา แต่เขาละเลย ไม่เคยสนใจ ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าที่เป็นสมบัติที่ล้ำค่าสำหรับมนุษย์คนหนึ่งนั้นคืออะไร ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ขออธิษฐาน เพื่อ ผู้ที่วันนี้พระวิญญาณทรงนำหัวใจของเขาและเขารู้ว่า รู้แล้วว่าน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นคือสิ่งที่ล้ำค่าเป็นขุมทรัพย์ ขอพระองค์ทรงเมตตา แก่คนที่แสวงหา พระองค์ทรงสัญญาว่าจงขอและจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิด ใครก็ตามที่เคาะ ใครก็ตามที่หา ใครก็ตามที่ขอ ก็จะเป็นไปดังที่พระคัมภีร์บอกไว้ ข้าพระองค์อยากรู้น้ำพระทัยของพระเจ้า ข้าพระองค์อยากเดินอยู่ในน้ำพระทัย เพราะในน้ำพระทัยของพระเจ้าเต็มไปด้วยการปกป้องการอวยพรความช่วยเหลือ มันมีสำหรับทุกคนแต่ไม่ใช่ทุกคนที่แสวงหา ข้าพระองค์อยากเป็นคนนั้นที่แสวงหา ขอพระองค์ช่วย ขอพระวิญญาณนำว่ามันอยู่ที่ไหนมันคืออะไร ขอพระองค์พูดกับเราอย่างเจาะจงเป็นการส่วนตัว บางคน พระเจ้าทรงเรียกให้เขาเป็นบางสิ่ง อย่างเจาะจง และพระองค์ก็ทรงนำชีวิตของเขา โอ้ข้าแต่พระบิดา เราทั้งหลายก็เช่นกัน ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์มีความคิดเห็นของพระองค์ในสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญ แต่หลายครั้งพระองค์ไม่ได้เปิดเผยกับเรา พระองค์เงียบอยู่ โปรดเถิดพระองค์เจ้าข้า อย่าเงียบเฉย โปรดสำแดง ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้า ทุกกับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรานั้นคืออะไร ขอทรงสำแดงเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ฮาเลลูยา ข้าพระองค์ไม่ปรารถนาที่จะตัดสินใจตาม อารมณ์ความรู้สึก ข้าพระองค์ไม่ต้องการให้มีเหตุผลใดๆ ที่สำคัญไปกว่า การที่ชีวิตของข้าพระองค์จะอยู่ในแผนการของพระองค์ไปตลอดชีวิต ข้าพระองค์ปรารถนาจะเป็นคนที่สามารถขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกสถานการณ์ ข้าพระองค์จะไม่สงสัย ในแผนการของพระเจ้า และข้าพระองค์ก็จะไม่คิดว่า วิธีการของข้าพระองค์ความคิดของข้าพระองค์นั้น มันดีกว่าแผนการของพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่ปฏิบัติตาม คนในยุคนี้ ขอพระองค์ประทานความเข้มแข็ง ให้กับทุกคนที่แสวงหาพระองค์ ขอให้เขาเข้มแข็งมากขึ้น ให้เขาเข้มแข็งมากขึ้น เข้มแข็งจากข้างใน เข้มแข็งจากข้างใน เขาจะไม่พ่ายแพ้ต่อการทดลอง เขาจะไม่พ่ายแพ้ต่อเนื้อหนัง หรือความอ่อนแอของเขา แต่ไม่ว่าในสถานการณ์ใดๆที่เกิดขึ้น ข้าพระองค์ปรารถนาที่จะให้พระองค์ชนะ ชนะ ทุกครั้ง เหนือ การตอบสนองของข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ฟัง และมอบชีวิต ทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ ไว้กับพระองค์ พระองค์ทรงสัญญาแล้วว่า คนชอบธรรมจะไม่ต้องเป็นขอทาน ในเมื่อพระองค์ทรงสัญญาเช่นนี้ ก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องวิตกกังวลอีกต่อไป เราจะเดินอยู่ในร่มพระคุณของพระเจ้าตลอดชีวิตของเรา ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในพระนามพระเยซู